สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
ไม่ใช่ภาษาอีสานไง
สวัสดีจ้า
สำบายดีบอ
สบายเหรอ
สำบายดีบอ
อันนั้น
สบายดี
สปป สวัสดีจ้า สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ นามาสาวอีสาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวลงกา
สาวอีสาน ครัวเหนือหรือเปล่านี่มันเหนือหรืออีสานวะ
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
ยินดีต้อนรับ
ที่นี่ที่ไหน
ยินเอาอีกทียินดี
อาริกาโต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวลงกา
อืม
ครัวลงกาเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารโดยเกียรติชาติโดยเฉพาะนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชิมวิจารณญาณในการชมนะครับ กินได้กินไม่ได้ก็ลองทำกันเอาเอง
เพิ่ง
ตำบักฮุ่ง
เอาไปใส่เพิ่งเอาไปใส่
ตำบักหุ่ง
บักหุงว่าอะไรผงมะละกอเหรอ
มะละกอ
ไม่ใช่แต่วันนี้เราจะทำเป็นตำโคราชไม่ใช่เหรอ
ใช่ตำโคราช
โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเอง
ไหนคนโคราชดิสุนาแม่สุแม่สุ
สองมือกราบลงพอ
<laughs> พอแล้ว จะไม่เกิน7 คำเดี๋ยวเกิน7 คำอ่ะลองต่อท่อนที่สอง
พอแล้วมั้งเดี๋ยวเขาเอาไปต่อ
มัน อ๋อเดี๋ยวเอาไปต่อสวย
วันนี้อุตส่าห์ทำแล้วมันจะต้องร้องเพลงไปด้วยหรือเปล่าทีละขั้นตอนต่อไปนี้
อันนี้มันไม่ใช่ส้มตำไทยไงอันนั้นเขาเพลงส้มตำไทย
อ๋อแล้วต้องทำไทย
อืม
เราไม่ก็คือถ้าเราเป็นตำโคราชเนี่ยเราจะไม่ติดลิขสิทธิ์
คล้ายๆกันหรือเปล่า เราแต่งเนื้อเพิ่ม
อ๋อ
เราจะประพันธ์เนื้อใหม่
มาพันเนื้อเพิ่ม
เอาผัดขึ้นมาต่อไปนี้จะใส่อะไรคะ
ลองดูลองดู ลองดูต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย
คือส้มตำกินบ่อยๆคือบัก
ไม่ใช่ต้มตำอะไร
ตำโคราชกินอร่อย
หุ่ง
บักหุ่งโคราช
กินไม่ค่อยบ่อย
อร่อย ไม่ค่อยบ่อย
รสชาติ
รสชาติ
แซ่บไหมนะ
รสชาติแต่หวานดีนะ
รสชาติหวานดี
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือตำโคราชกินไม่ค่อยบ่อยรสชาติอร่อยไหมนะ
ตำโคราชนะครับวันนี้ตำโคราชแต่ตำปกติยังไงรู้ไหม
จริงๆมันคือคล้ายๆตำไทยแต่ว่ามันใส่ทุกอย่างจริงๆตำโคราชก็ใส่ปลาร้าแล้วก็
ใส่ปลาร้า ใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว
ลิสง
อืม
นั่นก็คือตำโคราช
แล้วไหนถั่วลิสง
นี่ไงคะถั่วลิสง
อ๋อโอเคอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
วัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะบอกคุณ
มี อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นมะละกอค่ะต้องมี
มีเคล็ดลับไหมในการหั่นมะละกอ
มะละกอ
ส่วนใหญ่เขาใช้สับ
ก็สับเอาใช่
สับ
แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบขูด
บางทีก็ขูดเนาะบางทีก็ขูด
แต่ต้องเป็นไอ้นี้นะต้องเป็น
มะละกอดิบ
มะละกอดิบ
ใช่
ใช่
มาเลยมาเลย
แล้วก็แล้วต่ออะไรนี่อันนี้
มะละกอ ขาดไม่ได้
ภูมิใจนำเสนอน้ำปลาร้าเจ
ภูมิใจนำเสนอ
น้ำปลาร้าเจทุกคนไม่น่าเชื่อแต่ต้องเชื่อนะ เพราะดมกลิ่นแล้ว
เหมือนไหม
เหมือนมาก
โอเค
คือหลอกเราหรือเปล่า
เหมือน
ทีมงานคะคุณไม่ควรส่งแบบนี้ ต่อไปค่ะ
น้ำตาลปี๊บก่อนอ่ะน้ำตาลปี๊บขาดไม่ได้
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
อันนี้คือขาดไม่ได้สำหรับเชฟของเรานะคะ
เชฟเฮง
คิดว่าหวานไหม
หวาน
โอ้โห
รู้สึกฟิน
ไม่ไหวอ่ะคนอะไรกินนมข้นเป็นหลอด ใช่แล้วก็มีนี่กระเทียมพริก อันนี้คือสำคัญสุด
ทำไมถึงใช้พริกแห้ง
ก็ขี้เกียจหาพริกสด มันเก็บไม่ได้เก็บเนี่ยมันเก็บ
อ๋อ
ๆไม่จริง
ได้นานไง
ไม่จริงๆมันต้องใช้พริกอะไรอ่ะ
ได้หมดนะ
มันได้หมด
อ๋อ
ใช่
แล้วแต่คนชอบแต่จริงพริกแห้งเนี่ยจะได้
เหรอ
เผ็ดกว่าไหมจริง
ความเผ็ดร้อน
อ๋อ
เผ็ดแล้วอยู่นาน
มันอยู่ได้เก็บได้นานด้วยพริกสดมันเก็บแล้วมันเน่าต่อ
โอเค
ส่วนที่สอง
ไปถั่วฝักอะไร
ยาว
ถั่วฝักสั้นเหรอ
อันนี้คือถั่วฝักยาวเนี่ย
อ่า
แต่ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะฝักสั้นแล้ว
อ่า
ข้าม
อ่ะต่อไป มะเขืออะไรมะเขืออะไรมะเขืออะไร
อุ้ยพนมมือเร็ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพนมมือ
อุ้ย 90ยุค90
มุกเก่ากว่า กูยังตามไม่ทันเลย
พนมมือ หรืออะไร
รู้เลยเขาเกิดปีอะไร
กุศลธรรมะ มะเขืออะไรคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเท ศ
เทศอะไรด้วยเทศสี
แดง
สีดา มะเขือเทศสีดา
สีดาอะไรสีแดง
สีดาอะไรวะมะเขือเทศ
ใช่เหรอมะเขือ
อ่ะ
เฉย
อย่างนี้เขาเรียกมะเขือสีดาไหม
คุณผู้ชมคะ
ๆอ้าว
คอมเมนต์กันเข้ามาว่านี่สีดาหรือสีแดง คือถ้าสีดายืนอยู่นี่จ้ะ
อ๋อต่อไปนี่มะอะไรฮะ
เออ มา
มะพร้าว
มะนาว
มะพร้าวไม่ใช่เหรออ่ะ
มะนาว
มะพร้าวเลยมะนาว
เอามะนาวอ่ะต่อไปเครื่องปรุงนิดนึงอันนี้ก็เดี๋ยวผงนัวทั้งหลาย
มะนาวมะนาว ผงนัวอยู่นี่
มีผงฟุ้งฟิ้งด้วยนี่
ฟุ้งฟิ้ง
นะ
ก็คือจริงๆปกติใส่เยอะกว่านี้แต่นี่คือหน้ากล้องก็คือใส่
นิดเดียว
กรุบ
ใส่กรุบ
อ่ะเดี๋ยวทำจากอะไรนี่
อ่ะ
แล้วก็มีเกลือนะคะมีเกลือ
เจนะเจ มีเกลือนิดหน่อย อันดับแรกเลยก่อนอื่น
เริ่มต้นด้วย
หยิบพริกมา ใส่พริกก่อน
พี่ก่อนเหรอ
อ่ะกี่เม็ดอ่ะเผ็ด
ในโฟกแล้วก็
อ่ะพริกก่อนอันดับแรกกระเทียมใส่ไปชอบกระเทียมไหม
ไม่แล้วกระเทียมต้องไม่ปอกเหรอ
ไม่ต้องปอก
ไม่ต้องปอก
โอเคโอเค
จะสัก5แล้วกันเนาะจะได้สุขภาพดี อ่ะพอตำพริกกระเทียมเริ่มแหลกแล้ว ต่อไปเราก็จะ
แหลกไล่หรือแหลกไม่ไล่
แหลกไล่สิ
โอเคแหลกไล่
แหลกไล่ ใส่ตัวฝักยาวไปก่อน
ใช่เหรอ
ไม่ถูก
ใส่ได้ใส่ได้
เอ่อ
คือเราชอบ
แล้วก็
ไปซื้อมะละกอหรือว่าต้องมาตำพริก่กับกระเทียม
นี จะเก็บไว้ครับ
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายล่ะ
นี่ไง
เอาไม่เห็นมีมะเขือเทศเลย
คือเขาไม่ทันยุคนั้นเขาไม่หาไม่ได้ไง
มะเขือเทศก็มี
อ๋อ มะเขือเทศก็มี
โอเคค่ะ
เอาเม็ดออกนิดนึงค่ะคุณแม่
โยนมันเข้าไป
<laughs> ตกใจหมด
เดี๋ยวมีดจิ้มแทงนะเถอะหางเรื่อง
ต่อไปเสร็จปุ๊บเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วมีเปรี้ยวแล้วใช่ไหม
เปรี้ยว
ต่อไปใส่เค็ม
รู้ได้ไงว่าเปรี้ยว
เค็ม
นิดนึงเกลือซอส
ไม่
นิดเดียวพอซอสไม่ต้องเยอะนะซอสนิดเดียวพอ
อืม อืม
แล้วก็ใส่นี่เป็นนิดนึงเพราะว่าด้วยความเป็นมังสวิรัตินะ
อืม
นิดเดียวพอ
คืออะไรอ่ะ
ผง
ปรุงรส
ใช่ เห็ดปี
เห็ด
เห็ดหอม
นี่ ขาดไม่ได้เลยเอาเยอะหรือเอาน้อย
เอาเยอะเยอะเลย
ปกติเขาใส่อันนี้เนาะตามร้านอะนะ เขาใส่เป็นอย่างนี้เลย
พอแล้ว เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บเสร็จปั๊บเสร็จปั๊บเสร็จปุ๊บ
ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวด้วยความเป็นมังไงเราก็ต้องใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เสร็จแล้วปุ๊บ พระเอกมาแล้วจ้า
โอ้โหพระเอกตรงไหนวะน้ำตาล
หวานจัด
แล้วก็ต้องใส่
พยายาม
<laughs>
อย่างกับกวดน้ำแตกกันใหญ่เลย
ที พยายามที
โอเคจริงๆมันไม่หวาน
แม่แต่น้อยก่อนเราก็ชิม
แล้วก็
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแม่ใจเย็นนะเอ้ยน้ำปลาร้าเขาปรุงมาประมาณหนึ่งแล้วนะ
เค็มปะ
เออเขาปรุงมาแล้วนะ
ชิมไหม
ลองชิมดูสิ
ชิมสดด้วยเหรอโอ้
อ้าวก็ปกติเราก็กินสดนะ
เออลองชิมดู เป็นไง
เค็ม
เค็มใช่ไหม
เอาแล้ว
เค็มมาก
งั้นมะนาวเข้าไปเบรกแล้ว
ไปครับ
ต่อไปนี่เมื่อน้ำมันใช้ได้แล้วใช่ไหม
ลองใส่นี้ด้วยปะ
ใส่เครื่องหน่อยนึง
เหรอ
ใช่ใช่ต้องใส่นิดนึง
ระแวง
เอาแหวง
ใส่เครื่อง
แน่
แน่ใส่ลงไป นิดนิดหน่อยหน่อย
เครื่องเราไม่ไปโรยหรอ
แล้วก็คุณแม่หนึ่งใส่มะนาวมาขยุ่มหนึ่ง ใส่มาใส่สูงๆนะสูงๆหน่อยนิดเดียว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  โอเค
ไม่ทำท่าเชฟสิ
แม่หนึ่งใส่
มันเลอะอ่ะ
แม่หนึ่งใส่ถั่วให้หน่อยนิดนึง
โอ้ย
ถั่วเยอะชอบ
ขอจานแบนหน่อยค่ะ พร้อมนะต่อไปเสร็จแล้ว
ใส่จาน
ใส่จานถือจานมาคุณ TACHAYA ถือจานมา
จานมาแล้วครับ
จานรองเลย
โอ้
วิสีสวยอยู่นะ
เราจะโรยหน้าด้วยผงฟุ้งฟิ้งนะจ๊ะ
ทำตำข้าวโพดเนาะ
อันนี้จะเป็นผงโรยหน้า
ไม่ใช่พริกไทยใจเย็น
เดี๋ยวก่อนช้อนคุณ TACHAYA อยู่ไหน
ไม่ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อ๋อแล้วนี่ไอ้นี่เอาไอ้นี่ก่อน
ถ่ายก่อน
โรยแล้วก็ถูไอ้นั่นน่ะไอ้ท็อปปิ้งมาท็อปปิ้ง
อ่ะเราจะมาลองชิมดูนะครับ
เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่า
น่าซื้อไหลบัวมา ไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวเอาครกออกก่อน เอาครกออกก่อนไหม
เอาออกก่อน
มานี่ขยับมานี่
หรือเราจะไปไอ้นี่ป่ะ
โอเค
ขอเป็น
คุณบอสชิมก่อน
ขอเป็น
ไม่ใช่นะ
บัวแม่เหรอ
บัวพี่เก่ง นี่ต้องใส่อันนี้ด้วย ลองชิมดูก่อน
นี่ก่อน
โอเค คำที่หนึ่ง
หนึ่งทานแล้วนะ
ทำไมต้องเตรียมทิชชู่
เดี๋ยวไปเลยบอกควายหนึ่งสองสาม อร่อย
เอาผมไม่ต้องกินนาน
จิ้มอันนี้ยังจิ้มเครื่องยังคลุกเครื่องยัง เอาเครื่องคลุกลงไปในน้ำแล้วกินเลิศ
นี่แหละเป็นตัวกินส้มตำพี่ตัดสินได้
อร่อย
อ่ะแม่หนึ่งเป็นไง
ฮะยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ่ะโอเคโอเค
แต่มันไม่เผ็ดมากนะไม่เผ็ดมากนะครับท่านผู้ชม
พริก 3-4 เม็ดกำลังดี เป็นไง
ห้องน้ำว่างปะ
ดีนะ
เดี๋ยว
มันออกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ขาดไอ้นี่นะข้าวเหนียวนะ
ขนมจีน
ดีหมดเลยค่ะขาดอย่างเดียว
ข้าวเหนียว
อร่อย
ความอร่อย
อย่างนี้นี่
ชิมเองดิชิมเองอ่ะกี่คะแนนละ
ยอก ผม
ให้ 9.9 เลย
อ่ะแม่หนึ่งอ่ะ
หนูปกติชอบกินแบบปูปลาร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนูให้
เป็นเจเป็นงานนี้เป็นเจ
9
โอ้โห
สำหรับ เมนูเจอร่อยมากให้9เลย
100เต็มเลย โอเค
อ่ะใครสนใจสปอนเซอร์นะครับติดต่อได้ตรงนี้เลย
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายเข้ามา
นะครับ
นี่ อันนักมีสปอนเซอร์อะไรอยากได้สปอนเซอร์อยากได้อะไรมั่ง
อะไรก็ได้ค่ะที่เงินเยอะๆช่วงนี้ โควิดเริ่มหมดแล้วเร็ว
จ้างได้นะครับสีดาทำอะไรได้บ้างครับที่สีดา
ๆร้องเพลงได้ค่ะ
สำหรับใครนะครับก็สนใจก็ติดตามกันได้นะครับแล้วกด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็มาติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะพาไปทำเมนูอะไรนะครับ
ใช่หรือใครมีเมนูอะไรแนะนำก็พิมพ์มา
ใช่คอมเมนต์เข้ามาเลย
อยากกินอะไรแปลกๆก็บอกมาผัดเขียดผัดกบอะไรก็ว่ามา
เอ้ย
พ่อกินไม่ได้
อ๋อไม่เป็นเจสิ
อ๋อกบเจ
กบเจ
ยังไงวะ
กบไม่กินสัตว์ไง
เมนูอะไรแปลกๆก็บอกมา
กบแท็กซี่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดู EP หน้ากันดีกว่าว่าเราจะทำเมนูอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับโคลงกาเย้เย้
ได้ ว้าวว้าว
ว้าว